สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ โสดในรอบ เก้า ปี เบลล่าโพสต์ถึงคนที่จากไป วาเลนไทน์ปีนี้ โสดในรอบ เก้า ปี แฟนๆส่งมอบความรัก เบลล่าโพสต์ถึงคนที่จากไป วาเลนไทน์ปีนี้ โสดในรอบ เก้า ปี แฟนๆแห่ส่งมอบความรัก ปีนี้เป็นสาวโสดต้อนรับวาเลนไทน์ แถมยังเป็นสาวเนื้อหอม งานรุ่งงานปัง จนเรียกได้ว่าสวยและรวยมาก สำหรับนางเอกสาวเบลล่ารานีแคมเปญ กับสเตตัสหัวใจ โสดในรอบ เก้า ปี และกำลังอยู่ในช่วงกักตัว หลังจากที่รักษาโควิด สิบเก้า ล่าสุด สิบสี่ กุมภาพันธ์ เบลล่าโพสต์รูปภาพความทรงจำดีๆ ในวันแห่งความรัก เป็นภาพการ์ดวันวาเลนไทน์ที่เขียนด้วยลายมือของคุณพ่อ เมื่อปีคศ สองพันสิบห้า ซึ่งได้โพสต์ผ่านแคปชั่น My Valentine พร้อมแปะอิโมจิหัวใจสีขาว นอกจากนี้เบลล่ายังได้โพสต์รูปภาพสวยๆ ผ่านอินสตาแกรม เขียนข้อความว่า Soft Love งานนี้เพื่อนๆในวงการบันเทิง แห่ส่งอิโมจิหัวใจ และดอกกุหลาบ มอบความรักให้อย่างรัวๆ ทั้งยังมีแฟนคลับอีกมากมาย ให้กำลังใจว่า รักพี่เบลล่านะ น่ารักเวอร์ สุขสันต์วันวาเลนไทน์ค่ะแม่ ถูกต้องค่ะ รักตัวเอง สู้ๆนะเบล รักเสมอนะ แฟนๆจะอยู่เคียงข้างคุณเสมอ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากข่าวสด ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ